สวัสดีครับทักทายพ่อแม่พี่น้องทางหมาปัก Official นะครับผมและก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องทางแฟนเพจน้ำเด้อครับหมาปักซาลาเรื่องสิ่งแฟนเพจครับผม เต้ยลาเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับงานเมื่อคืนอยู่ที่จังหารครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเฮาเนี่ยแหละครับตอนนี้เพื่อแปลกด้วยครับเสียงเป็นอย่างตกเป็นตอนนี้อมลูกอมเนี่ยนะครับทุกคน <laughs> แต่ก็อยากพูดทักทายพ่อแม่พี่น้องยามเช้านะครับตอนนี้ก็ทางนี้ก็กำลังเมียนห้านเมียนอย่างนะครับผมพ่อพี่พี่น้องคอนวอยพ่อพี่น้องคอนวอยพนะ พี่พี่พ่อพ่อคอนวอยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรอประชุมนะครับประชุมเช้าก่อนเราจะหยุดยาวนะครับผมหยุดยาวนี้สาวๆจะไปทำอะไรนั้นฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวขอตัวไปประชุมก่อนนะครับ พาไปดูหน้านางเอกพระเอกตอนเช้านะครับอันนี้พระเอกแบงค์นะครับน้องแบงค์ก็ไม่เยอะนะ ก็ยังเป๊ะอยู่ได้อีกพรุ่งนี้นะครับอันนี้ <laughs> นางเอกจอมแจมนะครับ คลีนหน้าแล้วนี่อ้อมใจ <laughs> เอาคือเป็นจังซี่ คือเป็นง่วงเป็นอย่างน้อยเห็นกล้องแล้วก็ง่วงอยากนอนไปเลย เอากล้อง TikTok บักงามนึงเอฟเฟกบักงามนึง หน้าสว่างกระจ่างแจ่มใส น่ารักนะครับ ป่ะ เราไปทางนี้นะครับ นี่พระเอกเอ็มนะครับ ตอนเช้ายังไม่อยู่นะครับ อะไรอ่ะ <laughs> ทางนี้เป็น พ่อป๋าของเรานะครับ <laughs> อย่างคือตั้งมาตั้งสีโรดห้องกับบ่ได้เนาะ เอื้นกับบ่ได้ พี่ก๊อตกิติชัยนะครับเช้านี้สดชื่นร่างหนาเรียบร้อยพร้อมเขานอนแล้วพี่น้องอาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาดิ เอา คือเป็นสดชื่นสดอย่างโอ้ยโดยธรรมชาติเลยวันเถาะ วันเถาะเลย ทางนี้นะครับ เป็นพิธีกรตัวโตของเรา <laughs> คุยธุระอยู่นะครับ อันนี้เป็นเดินเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ขอโทษครับเอา <laughs> อันนี้เป็นน้องแหล่
จ้าสวัสดีจ้า
ตาก็จังคนอัน เมายา
อันใส่ซอแขก
โง่เตก็เรียกว่าเป็นจังซี่โดยธรรมชาติล่างนะออกก็เป็นจังซี่เลยหันนา
ซอแขกแบบ ซอแขกแบบเข้มข้น
เออซอแขกแบบทุกคน
แถมก็คือแบบ มันล้างออกยากที่สุด
ชื่อมันจะใส่เถาะขอซอแขกเข้มข้นนี่
โอ้ยไปซื้อพุ่นมาแต่อาหรับพุ่นน่ะ
บุ้ยแขกอีหลี
ก็จะได้มาแท่งหนึ่งนี่แท่งละ30,000 กีบ
แขกอีหลีโอ้ย30,000เก็บ
แม่น 30,000
30 กว่าบาท <laughs> ว่าไป ว่าอีกว่าขึ้น
เห็นบ่ทางโค้งหันแม่เอาเข้ามาแล้ว
ข้าพเจ้าคือโจรใหญ่ 750
ไปหาหลินทั่วที่ มันไงเนี่ยก็ว่าจักถีบจักเด่น ป่ะเดี๋ยวพาไปดู พี่ๆพ่อคอนวอยเขาทำงานยามเช้านะครับ วันนี้นะครับ ครับผมได้โอกาสเว้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ รางวัลมาลัยน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าเวทีแล้วก็ทางออนไลน์นะครับสำหรับทุกผู้ทุกคนโอ้นี่ดีนี่ดีถือมาพอดี ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ยังฮักหมาปักนะครับผมขอบคุณที่ support ดูแลกันนะครับผมขอบคุณจากใจอีกแล้วก็ขอบคุณผู้ไทยสตูดิโอนะครับสำหรับไลฟ์สดสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเมื่อคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวไปประชุมก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย